เมื่อวานที่บอกจะเป็นขาชาเนาะ อุ่น ฮ้อน กายอุ่นจนฮ้อน
นี่ครับ ผ้าก็จะอุ่น ข้าวเที่ยงมาอีกแล้วครับ
ข้าวต้ม
แกงจืดใส่ฟักบ่ เออ หัวไชเท้า
ผัดอะไร
หัวไชเท้า
หมูกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
กะปิ
ไก่จ้อ จ้อไก่จ้อหมูบ่ อ่ะ กินแล้ว สบายดี สวัสดีครับ หลังจากที่น้องหงกินข้าวแล้ว ก็มาตัวน้อยนอนครับผม วันนี้อัปเดตไปเรื่อยๆ ครับ พอคนน้อยเขาก็นอน กินนมเบิด โอ้ เบิด 2 ออนซ์ 3 ออนซ์แล้วบ่
2 ออนซ์
อันนี้ไปขอมาใหม่ด้วยครับนี่
นมแม่ก็กิน นมแม่เฟิร์นก็กิน
คนน้อยนอนแล้วครับ นอนแล้ว นอนแล้ว นี่ก็สิทำหน้าที่ของพ่อน้องไอรินนะครับ ก็คือไปซักผ้าอ้อมไว้ก่อน บัดนี้ผ้าอ้อมสิเบิดแล้วนะครับ ผ้าอ้อมที่กองไว้นี่ละ ย้ายกระปุกกลับแล้ว ผมก็สิซักผ้าอ้อมไว้เนาะ เพราะว่าเป็นถืกฉี่ ถืกเยี่ยว ถืกอึน้องนะครับ คุณแม่ก็สินอน ซักผ้าอ้อมแล้วก็สิได้มานวดเท้าให้คุณแม่ครับ
เท้ามันเป็นหยัง คลอดแล้วเพิ่นเป็น ตอนนั้นก่อนที่คลอดบ่เป็นหยัง
เท้าบวมว่าซั่น
ขาก็บวมเรื่อง
บวมขึ้นอีหลีแล้วนี่ ขอโทษนะครับที่ถ่ายให้เบิ่งต่ำๆ จักหน่อย ถ่ายต่ำจักหน่อย ก็สิได้มานวดให้น้องหงครับ หลับแล้วหลานสาวของป้าป้าพ่อพ่อลุงลุงหลับแล้วครับ ใส่ตะกร้าไว้ครับ ใส่ตะกร้าไว้ บ่ได้ซื้อกะละมังมานำนะครับ แต่ว่ามีกะละมังสแตนเลสของทางโรงพยาบาลเอาไว้อยู่ ผมเอามาแช่เสื้อไว้ก่อนละ เพราะว่าเสื้อนี่เลอะ เสื้อเลอะ ก็เลยเอามาแช่ก่อน ซักเสื้อกับถุงเท้าแล้วก็ค่อยสิซักผ้าอ้อมครับ
มาดนส่ำใด ความฮักก่อนหน้าเฮ็ดอ้ายเจ็บและตาย แต่อ้ายก็ยังอยู่ได้ ย้อนมีน้องเข้า ขอบคุณน้องหล้า ที่เข้ามาในเมื่อที่อ้ายเสียหลัก ให้อ้ายฮู้จัก ฮักชีวิตเจ้าของขึ้นมาแม่นตัวอ้ายนี้ สิเป็นแค่คนธรรมดา น้องกะอาสาเข้ามาดูแลและใช้ชีวิตไปจนเฒ่าแก่นำกัน อ้ายสิขอดูแล ฮักแท้ที่น้องมอบให้ บ่ว่าสิมีเรื่องยากปานใด สิก้าวผ่านมันไปนำกัน อ้ายสิพาสร้างฝัน สร้างทุกวันให้มีความสุข สิบ่ให้มีความทุกข์กับน้องคนนี้ ขอบคุณน้องหล้า ที่เข้ามาในเมื่อที่อ้ายเสียหลัก ให้อ้าย
เสร็จแล้วครับ เอาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้จักคราวก่อนเนาะ เบิ่งคนน้อยนำกันครับว่าเป็นจั่งใด อยู่จั่งใดเนาะ เอ้า นี่ไงมาอยู่พี้
นอน
กินนมอีกแล้ว
อุ้มนอนซื่อๆ ลงก็สะดุ้งตื่น ติดมือได้แบบนี้
เดี๋ยวให้ปู่กับย่าผูกแขนให้เนาะ แต่บ่ได้พ่อผูกหรอกว่าคือจั่งใด
ไม่ได้ผูกเลย
คนน้อย ครับ ให้ตัวเล็กนอนพักจักคราวก่อน ผมก็สิถ้าเวลาไปตากผ้าเนาะบัดนี้ ถ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มซึมเข้าผ้าจักหน่อยก่อน
พับอันนี้ออกเลยแล้วลูกนอนที่
จ้ะ
เมื่อวานนี้กินแล้วน้ำนมเอามาอยู่ หลับแล้วเนาะคนน้อย ก็ที่นอน ก็จะหลับได้ อุ้มเอาจนว่า อุ้มนอน คนน้อยนอนแล้ว เดี๋ยวแม่ก็มาจิบน้ำฮ้อนเนาะ เพิ่มน้ำนม น้ำนมมาไว
เสร็จแล้ว
พ่อก็ซักผ้า แล้วก็ไปตัด ตากไว้ข้างนอก ซักผ้าไว้ น้องว่าบ่ต้องซักก็ได้ เพราะว่าอยู่ในตะกร้ายังหลายอยู่ คุณพ่อก็ซักไว้เลย จิบน้ำฮ้อนไปเรื่อยๆ กำกำ เฮาบ่อยากปั้นผ้าเพิ่น บ่อยากบิดผ้าเพิ่น นี่หยุดงานมาช่วยแม่เลี้ยงลูก เย็น
ระวังมื่นนะ ออกมาบ่ได้นะมื่น
หยุดงานมาเอาลูกมื้อนี้ มาเฮ็ดงาน
มื้ออื่นก็ลางานเรียบร้อย
<laughs> อื่นก็ลา มื้อก็ลา เบิ่งเนาะ แม่ย่างออกบ่ได้ยินเสียงแม่แป๊บเดียว บี เอ นอน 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 อีหล่านอนเลย นอนแล้ว แม่ออกห่างหน่อยหนึ่งก็ได้เนาะ ว่าแต่แม่ออกห่างให้แง่แง่เลย นอน หน้าฮ้อนบ่ลูก อ่ะ เปิดออกเลย นี่ เปิดออก เปิดออกให้แล้ว เอาตากผ้าหมดได้แล้วเนาะ
คนน้อยนอนแล้วครับ น้องหงเอานอนแล้วเนาะ ผมก็สิประคบตีนให้น้องหง ประคบเท้าให้น้องหงจักคราวก่อน เพราะว่าตีนบวม เท้าบวม ก็ให้น้องหงล้างออกมาอยู่ครับ มา เฮ็ดไว้มันค่อยบ่ปวด ของได้ย่างดูได้บัดนี้ กินน้ำขิงพร้อมครับ หมอพยาบาลเอาน้ำขิงมาให้พร้อม วางใส่ นั่งนี่บ่ นั่ง นั่ง
ใกล้ๆ คนน้อยนะ
จ้ะ นั่งไกลแล้วก็สิตื่น <laughs> ถือกล้องไว้ให้ ไปเอาน้ำฮ้อนใส่ผ้ามาประคบให้นะครับ ขึ้นไปนั่งเลย ขึ้นไปนั่งข้างบนเลย ค่อยบ่นั่ง
สิตื่นแล้วนะ นี่ เท้าน้องกะบวมเนาะ ลงขาตอนคลอดแล้ว แต่ตอนบ่คลอดบ่เป็นหยัง คลอดแล้วเท้ากะบวม ขากะบวม หมาน้อยกะนอน ฮะ <laughs> น้ำมันอยู่กาน้ำฮ้อนเนาะ ก็ฮ้อนตั๊ว ได้ยินเสียงก๊อกๆ แก๊กๆ บ่ได้ สะเดิด
ก็นั่งดีๆ นะ มันสิประคบให้ บวมแฮงเนาะ ก็ต้องได้ประคบเอาจักหน่อย
เจ็บแผล
คนน้อยก็สะเดิด
ขึ้นมานอนแม่เยี่ยวใส่ นี่เยี่ยวใส่มือ เลือดลงขา ขาจนเหลือง เมื่อวานถึงบอกจะเป็นขาชาเนาะ โอ้ย ฮ้อน กายอุ่นจนฮ้อน
นี่ครับ ผ้าก็สิอุ่นๆ
ผู้ใดเคยเป็นมาคลอดแล้วจึงเป็น ที่จริงมันต้องขาบวมก่อนจึงคลอดเนาะ แต่ว่าน้องหงคลอดแล้วน้องหงขาจึงว่ามาบวม
ใช่
บ่ฮู้ว่าเป็นนำน้องหงย่าง แล้วก็เป็นนำเจ้าของย่างอยู่ แล้วก็บ่ได้พักผ่อนดอกว่า บ่ได้นอนเต็มอิ่ม บ่ได้นอนแหละ อุ่นบ่ว่าซั่น น้องหงจนฮ้อนเนาะ ที่จริงมันต้องลงเสาก่อนคลอด บ่แม่นบ่ เอิ้นขาลงเสา ลองเอามือหยุบ เอามือจิ้มเบิ่งดูขามันบวมบ่ ยันนี่
บางเทื่อมันก็บวมเกิน
ของย่างดู เพราะว่าออกจากห้องคลอดปุ๊บ มาพักนำชั่วโมงเนาะ แต่ว่าเนาะ เฮาก็บ่ได้ย่างดอกว่า แต่ว่าเฮาก็ขี่รถมานะ มาฮอดที่เฮาก็ได้ บัดนี้เฮาจึงย่างอยู่ห้องนี่แหละ
ดีแต่ตัดเล็บไว้ก่อนนะ
<laughs> อ้ายเฮมตัดเล็บให้ก่อนมื้อคลอดเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้คลอดดอก อ้ายเฮมมักตัดให้ เล็บมือยาวอยู่แหละ ตัดแป๊บเดียว
เดี๋ยวสบายไปตัด ชุดตัดเล็บอยู่ร้าน
ขบอันที่ขาอยู่ตรงนี้
พอแล้ว
เอามือแบบอันขบขาไง เอาอันขบขาเนี่ย
ที่ขาผม
ลองเอามืออันจับ เอามือแบบ บ่แม่น เฮ็ดจั่งซี้ มันจิ้มๆ แล้วมันสิหลุดบ่หั่นนะ
ก็บ่หลุดแหละ มันบวมน้ำซื่อๆ บวมน้ำเกลือ มันบวมน้ำเกลือ เจ้าของขอน้ำเกลือสองถุงมันติ
บ่แม่น บ่เบิดถุงซ้ำ
บ่เบิดถุง
มันบ่ลง เหลือ 300 แล้วมันบ่ลง เพิ่นปวดเด้นี่ ปั่น บ่เป็นหยังดอก มันบวมอยู่
ใส่แจ็คเก็ต ไม่หยัง
ไฟเต้นใส่ ขี้คร้านไฟแตะใส่แต่อยู่ร้าน ป่ยนเสื้อบ่ เป็นตาย้านบ่ บ่ได้ มื้อแลงที่เซ็ต มื้อแลงที่เซ็ตตัวกันเนาะ ถุงเท้าให้บ่ได้อยู่เท้าเลย พอใจแล้ว ได้อยู่กับพ่อแล้ว
ถ่ายคลิปต่อบ่ได้แล้วครับผม
ถ่ายคลิปต่อบ่ได้แล้ว
น้องหงก็จะได้หาวิธีให้น้ำนมออก คนน้อยก็จะ
หาน้ำนมให้คนน้อยไว้ก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ละจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ตัวน้อยนอนก่อน โอ้ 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 บ๊ายบายค่ะนะ